ใต้คอมเมนต์ของทีมข่าวเรารักพระสมุทรเจดีย์ค่ะ
อ่าครับสู้จ้าอ่าสู้หน่อย หนึ่งสองสาม
สู้สู้
อีกทีครับหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณ
ครบ สี่
สามที่สี่ที่
ร่วมด้วยช่วยกัน
เจริญเจริญต่อโลกนะคะ
ขอบคุณมาก ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับครับ แล้วการคนข้อคอรหาด้วยถ้าหากว่าจริง ฝากด้วยครับหมอฝากด้วยครับฝากข้างนอกด้วยครับ ครับผมยินดีครับผม ประจำตำแหน่งครับตรงนี้จุดละสองคนนะครับตรงนี้จุดละสองคนประจำเลยครับประจำเลยครับจะได้เตรียมพร้อมครับข้างหลังข้างหลังข้างหลังครับข้างหลังอ่าข้างหลังเลยคอยส่งอ่าอย่างเงี้ยครับเก็บได้เลยนะเก็บภาพได้เลยนะข้างนอกด้วยข้างในด้วย คนพระสมุทรเจดีย์ เมตรนะครับถอยหลังไปอีกครับถ้าตอนนี้ไม่ต้องรักกันครับ อากาศตั้งนานแล้วครับ ป้ารอก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ เอาบัตรมายังกลับไปเอา ไม่รู้
ร้อยสิบ ร้อยห้าสิบสาม